ในตอนนี้ ผมกำลังทำบันไดขึ้นไปนะครับ นี่ก็ ขั้นหนึ่งตรงนี้ก็น่าจะ ถึงข้างบนแล้วนะครับ นี่เลย โคตรสูง เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปนั่งตรงห้างที่ผมขัดให้ดู ก็ สวัสดีครับผมพนมกรนะครับและในวันนี้ผมจะมา ขัดห้างนะครับ ซึ่ง ผมขัดห้างรอบคลิปที่แล้วไปนะครับ ก็มี FC นะครับคอมเมนต์มาบอกว่า ห้างเนี่ยมัน ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็น พรานที่ไหนเขานั่งเลยนะครับ แต่ว่าที่อื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมรู้ตรง ถิ่นของผมนี่แหละนะครับตรงถิ่นที่ผมอยู่ก็คือมีนะครับพรานที่นั่งห้างอย่างนั้นนะครับมี และในวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาขัดห้างอีก แบบนึงนะครับ ที่ พรานเขาก็นั่งด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น ทำแบบด่วนๆนะครับแบบว่าปุ๊บปั๊บเห็นปุ๊บแล้วก็ แบบว่าเป็นพวกพรานล่าสัตว์นะครับ จะเป็น เห็นหมูป่าอย่างนี้นะครับ เห็นรอยหมูป่าอย่างนี้ปั๊บ โอ้เดี๋ยวเย็นนี้มาแน่นอนเลยอย่างนี้นะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ ก็จะตัดไม้มาพาดแค่2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ เชือก อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเชือกที่พกมาด้วยก็เอาเชือกที่พกมาได้มาด้วยเนี่ยมัดเลยนะครับ ว่า ไม่มีก็หา ตอกหาเปลือกไม้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะใช้ตอกหรือใช้เปลือกไม้นี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าจะให้แน่นอนเลยเนี่ย ผมว่าผมใช้เปลือกไม้ดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยว เราไป ทำกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ไป ซึ่งผมจะไม่ได้ทำกับต้นนี้นะครับ ไม่ทำกับต้นที่มีง่ามอยู่แค่2ง่ามแล้วก็ อย่างนี้นะครับ ผมจะทำต้นข้างล่างสักนิดหน่อยนะครับ ที่มันแบบว่าตรงๆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า ก็ต้นไม้ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือต้นนี้เลย ซึ่ง มันก็จะมี ง่ามหนึ่งที่แตกมานะครับนี่มันจะเป็นง่ามนี้แล้วก็มันจะมีง่ามที่แตกมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นพรานที่เขานั่งเนี่ยเขานั่ง กิ่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะสาธิตให้ทุกคนดูว่า ถ้า แบบห้างแบบเขาทำแบบว่าเร่งรีบเนี่ย ทำยังไงนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ทำให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ ซึ่งถ้านั่งเนี่ยก็มีกิ่งที่นั่งได้เลยนะครับ แบบว่าถ้าเร่งรีบนะ แต่ว่า จะสาธิตให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับ ผมก็จะไม่ใช้พวกไม้ไผ่นะ ผมจะตัดต้นไม้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นพวกต้นไม้ที่ยังเล็กอยู่นะครับ อายุ การเติบโตก็ประมาณสักปีนึงนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ถึงนะครับ โดยผมเนี่ยจะไปตัดฝั่งนี้นะครับ อยู่ข้างๆนี้เลย ไม่รู้ว่า มันจะ ใช้เปลือกของมันได้หรือเปล่านะ ถ้าใช้เปลือกของมันไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดเถาวัลย์นะครับ บนต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ เพราะว่าเถาวัลย์อันนี้เนี่ย ผมลอง ดึงดูแล้วนะครับ ก็แข็งแรงดีนะ ซึ่ง ผมก็อาจจะพูดได้แบบว่าเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เป็นไข้ไปนะครับ หลังจากที่คลิปที่ผมเนี่ยได้ขัดห้างให้ดูนะครับ หลังจากนั้นไปก็เป็นหวัดเลยนะครับ สงสัยจะเข้าป่าต่อไปไม่ได้แล้วมั้งนะครับ <laughs> ก็ โอเค ผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปพาดข้างบนนะครับ ไป ตัดกันเลย ก็ จะใช้แบบยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยค่อยไปตัดให้เป็น2ท่อนข้างบนนะครับ เพราะว่า ถ้าตัดให้มันสั้นปั๊บเนี่ยมันจะ ส่งขึ้นไปยากนะครับ เพราะว่าผมมาแค่คนเดียวนะ ก็ต้อง ขึ้นก่อนนะครับหาทางขึ้นให้ได้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนก็ตกด้วยนะครับไอ้พวกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ลื่นด้วยนะครับ ต้อง ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ลองปีนขึ้นดูก่อนนะ โอ้โห ว่าเถาวัลย์เส้นนี้คงจะ ไม่ได้การนะครับ จะปีนยังไงให้ถึงนะครับ สูงมากนะครับ ต้นนี้สูงมาก น่าจะ4เมตร 5 เมตรได้นะครับต้นนี้ 1เอื้อมมือของผมเนี่ยก็3แล้วนะครับ แล้วก็ยัง ไปอีกก็ประมาณ4เมตรกว่านะครับ4เมตร เกือบจะ5เมตรนะครับ รอบนี้ก็จะสูงกว่ารอบที่แล้วอีกนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมแค่1เอื้อมมืออย่างนี้นะครับ ก็ประมาณ3เมตร อันนี้ก็ประมาณ4เมตร 4เมตรนิดๆนะครับ ส่วนอื่นเลยหาวิธีขึ้นให้ได้ก่อนนะครับ โดยไม้ไผ่ที่ผมจะตัดก็เป็น ก้อนนี้เลยนะครับ ในตอนนี้ ผมกำลังทำบันไดขึ้นไปนะครับ นี่ก็ ขั้นหนึ่งตรงนี้ก็น่าจะ ถึงข้างบนแล้วนะครับ นี่ก็ลองขึ้นไปดูว่าถึงข้างบนหรือยังนะครับ ถ้ายังก็อีกตัวหนึ่ง ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ต้นไม้มันลื่น อุ๊บ โอ้อย่างนี้นี่ถึงแล้วนะครับ ขึ้นไปตัดเถาวัลย์ก่อน ก็ ผมก็ทำการขึ้นมาตัดเถาวัลย์ทิ้งแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปก็ ผมจะลงไปเอาไม้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มาตัดให้เป็นสองท่อน จากนั้นก็พาดให้ มันเป็นห้างนะครับ ขัดให้เป็นห้าง การที่ตัดไม้บนที่สูงนี้นี่ต้อง ระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ อุ้ยอุ้ยนี่แหละนะครับ ต้องระวัง โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะครับ โอ้ โอเคเลยนะครับ นั่งอย่างนี้ สบายขึ้นเยอะเลย หรือว่าพรานเขาก็นั่งได้นะครับ แบบว่าเป็นคืนเลยเหมือนกันนะครับ แต่ต้องห้ามหลับนะครับ ถ้าหลับปั๊บเนี่ย ลึกนะครับ ลึกมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ามันลึกแค่ไหนนะ ถ้ามองจากข้างบนนี้ไปอ่ะ นี่เลย โอ้โห โคตรสูง นี่คือ 5 เมตรนะครับ โอ้โห ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ก็คือตรงต้นตอนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยอยู่ตรงยอดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบให้ดู ดูนะครับ ตรงที่มีกิ่งไม้บังเยอะๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือพื้นดินนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่เสมอตรงนี้นะครับ ก็คือสูงอยู่นะ ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆดูนะครับ ว่ายังไง นี่เลย โคตรสูง เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปนั่งตรงห้างที่ผมขัดให้ดู โอ้โห บรรยากาศโคตรดีนะครับ อยู่สูงๆอย่างนี้ ถ้าไม่มีพวกนี้บังเนี่ย ก็คือลมตีมานี่สบายเลยนะครับ โอ้ โอเค ก็คลิปนี้เนี่ย ผมก็จะทำเป็นแค่ลองขัดห้างเหมือนคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นขัดห้างแบบง่ายๆไวๆนะครับ ขัดแบบกระทันหันก็แล้วกันนะครับ พวกพรานเขาใช้แบบกระทันหันนะครับ ใช้รอบเดียวแล้วก็ผ่านไป ซึ่งถ้าใช้หลายๆรอบเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็อย่างที่พูดไปนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมแค่ลองมาขัดอย่างนี้ ลองนั่งให้ดูนะครับ ว่าห้างด่วนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่เนี่ยเป็นห้างด่วน ก็ วันนี้เนี่ยผมก็อาการไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเสียงเพี้ยนๆบ้างอะไรบ้างก็อภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราค่อยมาเจอกันใหม่ ดูว่าคลิปหน้าเนี่ยผมเนี่ยจะไปขัดห้างหรือว่าจะไปทำอะไรอีกนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ก็ไว้ติดตามดู EP หน้าว่าผมนี่จะไปทำอะไรนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ย ก็ลงแล้วก็กลับกันเลย ลื่นๆ อย่างนี้ต้องระมัดระวัง โอ้โห ลงผิดข้างซะด้วย โอ้ย เจ็บ